สวัสดีค่ะ พบกับอูช่างบอยมหาสารคามค่ะ ตอนนี้ช่างบอยกำลังจะเอา ไอตัวคัสซี่ตัวนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้ะลูกค้าเพิ่นต้องการเป็นเพลาของตัว Isuzu Elf เดี๋ยวจะพาไปไกลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเพลาบรรทุกค่ะ จะรับน้ำหนักได้ประมาณ4 ตันถึง5 ตันค่ะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ3 เมตร 10ค่ะช่างบอยแจ้งแล้วก็จะเฮ็ดโตลากแบบนี้ให้ลูกค้าไปพร้อมกับขาตั้งค่ะ ลูกค้าบอกว่าอายุบ้านลูกค้ามีตัวกระบะเก่าค่ะ ลูกค้าก็อยากแบบเอางบประหยัดค่ะ ก็เลยต้องการแค่คัสซี่ค่ะช่างบอยก็ทำการขึ้นโครงให้วางเส้นเตอร์รอให้นะคะก็เฮ็ดแบบแข็งๆหนาแน่นเหมือนที่ช่างบอยเฮ็ดขายที่ประกอบสำเร็จทุกๆขั้นละจ้า นี่ค่ะ เปลี่ยนยางใหม่ไปให้ลูกค้าสวยๆจ้ะอันนี้เป็นกระทะ กระทะที่เป็นกระทะบรรทุกค่ะที่มาพร้อมกับเพลาค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดที่อยากได้งบประหยัดค่ะ แต่ ถ้าอยากได้งบประหยัดแบบนี้ก็สามารถสั่งช่างบอยได้จ้าช่างบอยจะยินดีประกอบให้ แบบคัสซี่แบบนี้ลูกค้าอาจ จะไปขึ้นโครงเองค่ะ คือถ้าเกิดช่างบอยออกแบบให้แบบนี้คือเส้นเตอร์รอนี่ก็จะพอดีค่ะ เป็นมาตรฐานแน่นอนจ้าเดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้า
ครับติดตั้งขาตั้งเลยเดี๋ยว
ขาตั้งมันหมุนได้ค่ะ อันนี้ลูกค้าเอาตาคัสซี่ค่ะแล้วก็ลูกค้ามีกระบะ
ออกเหล็ก
เรียบร้อยแล้วกะ อันนี้ลูกค้าสั่งคัสซี่
เนื้อบรรลุนออก เป็นขาตั้งไว้
อันนี้ลูกค้าอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจ้า
คนตั้งคุณเดียอยู่อำเภอเทพสถิตมันบ่ได้
เพิ่นเอาให้ฟังอยู่จ้า
ของผมก็คิวไหลคือกันนี่
โอ้ขอลอง
อันนี้แบบว่า ล็อกคอได้แบบนี้
ผมว่าอยากที่บ่เฮ็ดให้ผมอยู่ โอ้แน่นอนแน่นอน
นี่ทำครึ่งวันนี่ครับนี่
เนี่ย
ครึ่งวัน
ป้า
ช่างบอยเฮ็ด
เก่งอยู่ครึ่งวัน
อันนี้คือวางเซ็นเตอร์เรียบร้อย
มันเข้าช่องนี่ซื้อ
หน้าออก
เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน เอาเยี่ยงมากไป
เรื่องเลยบ้าน
ไม่เอา
กดลงดูบัด
อะไรดึงตรงนี้
กดลงมึงกดลงมึง
หมายถึงว่าเอาเชือกดึงกระบะขึ้นเหรอ
แม่นก็ผมมีเดียวพี่ เอามันเอาเข้าไปอีกทันทีทันที
ไหล
เอาเข้าไปอีก
เอาเข้าไปอีก
เอาลอกมันจะได้ไหม เอาลอกได้ไหมเข้าไปยกนี่
งัดเลยเนี่ยงัดเลยมันอยู่ตรงนี้หลายคน
มันเป็นคนไทยเนี่ย
ไม่ได้มันลื่น
ไม่เอาล็อกล้อ
มันลื่นไหม
ล็อกล้อไว้ก่อนครับ
จ้ะ
ห้องรอ
เอา
ห้องรอทั้งสองข้างเลย
เอาไม้ไปดันไปทางหน้า
หนุนล้อไว้หนุนล้อไว้
หนุนล้อไว้ข้างหน้าค่ะ มันจังบะเดียงมาทางพี่ ใช่
นั่นละเอา
เอาคือว่าหนูทั้งสอง
เอานั่นละเอานั่นละตูดมาคนนี้ตูดกระบะมา
ตูดกระบะเหรอ กระบะมันหนักมันสิตูดได้จังใด
เอาทะเลาะใส่
เรื่องอีกนิดนึง เอาเข้าไปยับไป ยับไปยับยับเอาใส่
นั่นแหละ
ฉลาดมาก <laughs> ฉลาดไม่ใช่
ไปเลยครับเดี๋ยวผมให้
ปล่อยลงปล่อยลงด้วยปล่อยลงก่อน
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เออเงือกขึ้นเงือกขึ้นอีกอีก
อ๋อ
อีก
มาครับมา
โอ้โอ้
ว้าวว้าวมามามา
ได้ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวเอา
มันติดไม้
เอายกดักเลยครับยกดักเลยได้ไหม
มันหนักนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับมันไอตัวนี้มันมีติดอะไรคอกอะไร
อันไหนที่เหนืออันไหนที่ใต้
มันบ่กลางเนี่ย
บอกไปว่าเอาตะลอลงก่อนเอาตะลอลงก่อน
มันรุนแล้วมันรุนแล้วนี่
หลายโพดหลายโพดหลายโพด เอาตะลอลงก่อน
บ่ตัดตัวนี้ออกซะนี่
เดี๋ยวเอาทะลอลงก่อน
มันลงบ่ได้มันค้ำขั้นสี่ นี่เล็กตัวนี้ค้ำขั้นสี่เลยนี่
แต่
ตัวคัดไม้
มันต้องเอาตัวทาบไว้ออกก่อนนี่
เอาไหม
เอาไม้เอาก่อน
ตัดออกก่อนไปยัง
ต้องตัดออกก่อนนี่สิลงได้